สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากจะมาเชิญชวนเพื่อนๆครับ มาเป็น ผู้สนับสนุนในช่องโดโด้พาเที่ยวครับ ในระดับ Membership ครับนะครับ ให้ แล้วก็มาโดยกดปุ่ม อะไรอ่ะ ผู้สนับสนุนนะครับ กดปุ่มผู้สนับสนุนกดปุ่มสมัครนะครับ ที่อยู่ ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ได้เป็นผู้ที่สนับสนุนตามรายละเอียดที่แจ้งไว้นะครับ ก็อยากจะขอเรียนเชิญครับยังไงก็มาเป็นสมาชิก ของพวกเรานะครับ กับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ สวัสดีครับ
โอเค โอ้โห ถึงจะชนะก็จะเรียกเพลงขึ้นมายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยคุณจ้า เอาหันหน่อยหันหน่อยคุณจ้ายิ้มหน่อยคุณจ้าหันหน่อยคุณจ้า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  อย่า โดนอย่างนี้โดนเจอ
หลังจาก เสร็จกิจกรรม Walk Rally ครับ แล้วก็ไป นักเรียน มาลงทะเลกันนะครับยามแดดร่มลมตกแล้วก็ ย่านนี้เป็นชายหาดที่เงียบสงบ ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวอะไรมากครับ เหมาะแก่การมาทำกิจกรรม
รวมครับรวมที่หน้าป้ายก่อน รวมที่หน้าป้าย ถ่ายรูปก่อนครับ รวมเลยหมดเลย รวมหมดเลยครับรวมหมดเลยครับ
ระหว่างที่ครู
อันนี้
เราปล่อย นักเรียนใช่ไหมอาจารย์ไก่
ครับ
ลงน้ำ ครูก็มาแอบนั่งกินส้มตำกันมั่ง
ใช่
นี่ครับ แล้ว
เราทำวิชาสุนทรกรรม
แก๊งพวกเราเนี่ย เอาที่ซื้อที่ตลาดเมื่อกี้อะไรนะ
ตลาด
จะรวย
ยิ่งรวย
ยิ่งรวย
ยิ่งรวย เนี่ยมากินตรงนี้ฮะเพื่อนๆตลาดเป็นยังไงเพื่อนๆไปดูคลิปที่แล้วนะฮะ แล้วก็พี่โดโด้เนี่ยลุยไก่ กินไก่ ของทุกคนหมดเลยเหรอตู
ครับ
ตูดไก่
ดอย่างเดียว
ตูด 3 ไม้
เนื้ออีกกี่ไม้
เหลืออีก 5 ไม้
มีห้าไม้
ครับ นี่ครับ
ข้าวเหนียวอีก2ห่อที่
รสชาติ
อร่อยมากครับ
ตั้งแต่ที่ตลาด
รสชาติ
วิญญาณไก่อันนี้วิญญาณไก่ครับ
รสชาติอร่อยไม่อร่อยนี่โดโด้การันตีได้ฮะ
แล้วก็
นั่นไงเป็นไงล่ะ
โอ้ เพื่อนๆได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
กบร้อง
เราอย่าไปบอก นะฮะแล้วก็หลังจาก ครูลิงของผมนะ เสร็จจากภารกิจที่หอประชุมเรียบร้อย
อร่อยมากได้พักผ่อน
ก็ลงมา <laughs> แล้วเมื่อกี้พาไปเดินตลาดมาแล้วแล้วก็มากินที่นี่ นะครับ
นี่คุณลิงตับ พอแล้วเหรอ
กินไปหลายไม้
แล้วบอกว่าชอบกินตับแม
เดี๋ยวก่ อนแนะนำครูลิงก่อนเมื่อกี้เจอกันที่ หอประชุมเขาเรียกว่าอะไรนะห้
ครับ ห้องประชุม
ห้องประชุม
องประชุม เสียงมันดังคุยกันจะถามอย่างอะไรก็ไม่ค่อยถนัด
อะไรครับ
อันนี้มาสงบเงียบและว่างแล้ว
ครับ
ครูลิง มีช่องที่ผมพูดกับเพื่อนๆตั้งแต่ตอนต้นนะว่า ช่อง YouTube เหมือนกันนะผมจะพามาพบปะกับช่องเพื่อนๆของช่อง YouTube เนี่ยสองท่านเนี่ยอาจารย์สราวุธกับคุณลิง
ช่องอะไรนะ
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 ยิ้มกันมะ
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 ยิ้มกันไหมแล้วช่องนี้ทำอะไรกันนะ
ช่องนี้เหรอ
ครับก็
เขาไปดูแล้วเขาจะเห็นอะไร
อ้าวจะเห็น
เป็นกิจกรรม
เป็นกิจกรรมแต่กิจกรรมนี้สร้างรอยยิ้ม
อ๋อ
รับรอง ยิ้มแน่นอนเอาแค่ดูเลยพาไปตลาดยังยิ้มเลยแล้วดูเลยว่า
ครับ <laughs>
เข้ามาในช่องเราจะยิ้มแค่ไหน
เดี๋ยวตามไปดูคลิปตลาดก่อนนะเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็ยิ้มแค่ไหนเดี๋ยว คลิปก่อนเดี๋ยวคลิปถัดไปอันนี้เป็นคลิปแรกที่เจอครูลิงเดี๋ยวคลิปถัดไปผมเอาไปลงหลังจากคลิปนี้นะไปดูในตลาด ไปจะเข้าไปช่องก็พิมพ์ภาษาไทยเลยนะ
ภาษาไทยเลยครับยิ้มกันมะเลยครับมอม้าสระอะครับ
ยิ้มกันมะมอม้าสระอะเจอเลย
เจอเลยครับ
เข้าไปกด
กดไลค์กด
กดไลค์
แชร์กด Subscribe
แชร์กด Subscribe กด
นี่
กิ้งกิ้งด้วยครับกิ้งกิ้ง
อะไรกิ้งกิ้งขาย
กระดิ่งกระดิ่ง
จริง
ไอติมเหรอ
ไอติม
โอ้กิ้งกิ้ง
ขายไอติม
<laughs> ก็
อร่อยอร่อย
เนี่ยเป็นช่องพรรคพวกสมัครพรรคพวกของโดโด้พาเที่ยวนะครับ
ครับ
นู้นยิ้มกันไหมเราก็กินกันไหม
เพื่อนๆก็แอบไปดู
กินกันไหมโอ้โหเนี่ยอร่อยเลยนี่สมาชิกใหม่เหรอ
แต่
เรากินกันไหม
กุ๊กไก่
ฮะ
สมาชิกใหม่ยิ้มกันไหมเหรอ
สมาชิกใหม่นี่
นี่ช่องคุณอยู่ช่องไหนคุณจะอยู่โดโด้พาเที่ยวหรือคุณจะอยู่ยิ้มกันไหมคุณพูดมา
ช่องนี้เลย
ช่องไหนก็ได้ที่ให้กินอ่ะ
ฮะ คุณพูดมาคุณอยู่ช่องใคร
ช่องนี้เลย
เห็นไหม
ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้อ่ะ
แต่ไม่ที่ถามเนี่ยถามแต่คนนี้
นี่ ฮะ
เดี๋ยวก็ไปอยู่โดโด้พาเที่ยวแล้วเดี๋ยวยิ้มกันไหมไปออกเขายังไปออกเขายังยิ้มกันไหมเนี่ย
ผมอยู่ได้ทุกช่องเลยถ้าเขาให้ผมอยู่
ออกแล้ว
ฮะออกช่องเขาหรือยัง นี่ครับ
ออกยังฮะคุณออกยัง
คนนี้เขาไม่มี
ออกยังอ่ะ
ออกไปหรือยังจากช่องผมอะ
ไป ไล่ออกไป
เดี๋ยวคืนนี้ให้ฉายเดียวเลยนะ
อ้าว
เนี่ยครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีกิจกรรมภาคกลางคืนเดี๋ยวผมเก็บภาพตอนท้ายคลิปนะครับกิจกรรมตอนกลางคืนสนุกสนานนะ
ครับผม
ดูครูลิงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ครูลิงเนี่ยเป็นครูผมนะทางด้านลูกเสือ นะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆดูคลิปโดโด้พาเที่ยวก่อนหน้านี้ที่มี ผมไปกิจกรรมลูกเสือที่ผมใส่ชุดลูกเสือนั่นแหละจะมีครูลิงเดินไปเดินมาอยู่ผมไม่อยากจะถ่ายแกเดินเข้ากล้องผมตลอดอ่ะแกเดินเข้ามาหาอยู่เรื่อยอ่ะ
ผมชอบแจมอะผมชอบแจม
ชอบแจม ตอนนี้ก็เลยผมก็เลยไล่ไปเลยไงไปเปิดช่องตัวเองไป
ผมกลัวว้าเหวกลัวว้าเหว
ตามไปดูนะตามไปดูคลิปเกี่ยวกับลูกเสือเดี๋ยวจะแอบจะไปค้นแอบใส่ไว้ตอน end screen แล้วกัน
ต้องบอกว่าช่องเราไม่ได้เป็นเรื่องเสืออย่างเดียวนะเป็นเรื่องการทำกลุ่มสัมพันธ์ทางกิจกรรมเพื่อประสานในเรื่องของหน่วยงานต่างๆด้วย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
เขาอยากได้อะไรมาเราจัดให้
สอนตีกลองด้วย
ละลายพฤติกรรม ทำได้
นี่
สอนตีกลองด้วย
มีสอนตีกลองด้วย
สอนตีกลองด้วย
ตั้งแต่พื้นคนไม่เป็นเลย
คือนอนตีกับพื้น
จะ
เอางี้
อ๋อ
ตาม
เดี๋ยวตามไปดูดีกว่า
ครับ
ในช่องของเรานะจะเห็นนี่ฝึกตีหม้อก่อน
เอ้ยกอง
เอาหม้อมาตีกอง
อ๋อก็หม้อคว่ำ
ฝึกจาก
เอาหม้อคว่ำแล้วก็ตีก้นหม้อ
คุณก็พูดฟัง มันได้จบเลยโอ้โห
คุณก็คิดไปทางนั้น
ทางไหนเลยล่ะ
คิดไปทางไหนเนี่ยแต่ไอ้คิดจริงไงนี่คิดจริงคิดจริงคิดจริงเมื่อกี้อยู่หลังกล้องลืมตาโพลงเลย เอาละครับงั้นเดี๋ยวตอนท้ายนะผมใส่ไว้ตอนท้ายกิจกรรมภาคกลางคืนนะครับก็ลากันไป ตอนนี้เลยนะครับขอบพระคุณครูลิงมากครับให้ความรู้
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับแต่ยังไม่หมดนะเดี๋ยวอาจจะมีคลิปอื่นๆไปดูเรายังอยู่ที่ playlist ของเรื่องการมาเที่ยวปราณบุรีนะครับติดตามพวกผมกลุ่มที่เห็นหน้ากันนี่โดยเฉพาะคุณครูลิงของผมนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับโดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าว
ครับ
ครับ
ครับเลยโอ้โห
ว่าไง
เขาลาแล้วเขาลาแล้ว
สวัสดีครับ
โอเคโอ้โห มีคนบอกภาพมันละเอียดเกินไปเหรอเอางี้เอาต้อง กดเรากด เอา1 ถึง 3ใครยืนช้าคนนั้นเต้นคนเดียว1 2โอ้โห ไวมากนะ เตรียมตัว เอ้าช้าๆก่อน ชินจังแล้วเป็นยอด ชินจังแล้วเป็นซุปเปอร์แมน ชินจังแข็งแรงเป็นซุปเปอร์แมนหรือว่าเป็นตุ๊ด หนึ่งคำเพราะว่าเป็นตุ๊ด สองคำก็ว่าเป็นตุ๊ด เอ้าตุ๊ดตาลดตุ๊ดตุ๊ดไป ชินจังเป็นยอดมนุษย์ ชินจังเป็นซุปเปอร์แมน ชินจังแข็งแรงเป็นซุปเปอร์แมนหรือว่าเป็นตุ๊ด หนึ่งคำก็ว่าเป็นตุ๊ด สองคำก็ว่าเป็นตุ๊ดเอ้าตุ๊ดแต่ละตุ๊ดตุ๊ดใครนั่งช้าหนึ่งสอง โอ้โห
พักผ่อนระหว่างที่เขากำลัง
ทำกิจกรรม
กันเราก็แอบไปทัวร์ต่าง
แล้วเป็นไงล่ะได้อะไรมาบ้างไหมครับ
ของกินเพียบ
โอ้โห
เขาบอกตรงๆว่า
ทำไมฮะ ไม่เลย
อย่าพูด
เย้าครับเป้าเย้ เราด้วยโอ้ ไก่กุ๊ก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 ไก่จะดีอย่างเย้าจะดีอย่างเย้าจะดีอย่างเย้าเป้าเย้ ใครนั่งก่อนเอาใครนั่งก่อน
รีบเลยรีบเลย
เอาใครนั่งช้าลงมา เดี๋ยวจะหาว่า
ทำไมฮะ
เราเนี่ยแกล้ง เอาอย่างนี้
ครับ
ขณะนี้เนี่ยมันหันหน้าชนกันใช่ไหม เปลี่ยน
หันหลัง
เราจะให้หันหลังชนกัน
หันหลังชนกันหันหลังชน
แต่จะมีเพลงอยู่ว่า ไหนเราพูดตอนก่อนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสิจ๊ะ หันหน่อยหันหน่อยสิจ๊ะ
หันหน่อยหันหน่อยสิจ้า
ยิ้มจะชนะก็จะเห็นเพลงขึ้นมายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสิจ๊ะ เอาหันหน่อยหันหน่อยสิจ๊ะยิ้มหน่อยสิจ๊ะหันหน่อยสิจ๊ะ อย่างนี้
โดน
อย่างนี้โดนเจอฟัน เราอยู่กันสองคน เราอยู่กันสองคน อยู่ในท้องทะเล เราร่วมกันให้อารมณ์ไทยรักกันไทยรักพูดกันไทยรักกันไทยรัก เธอยิ้มให้ฉันฉันก็ยิ้มให้เธอเธอส่งตาฉันฉันก็ส่งตาเธอ ลา ลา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 
นะช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับใน YouTube ครับเป็น Membership ครับ โอ้
เอาไหม
โดย